หลายๆคนน่าจะมีประสบการณ์ไปรักษาเรื่องของตัวข้อเข่าเสื่อมในโรงพยาบาลอยู่แล้วนะฮะก็จะเห็นว่าเวลาไปโรงพยาบาลเนี่ยคุณหมอเขาจะให้การรักษาส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นคำแนะนำว่าอ่ะหยุดพักนะฮะลดน้ำหนักตัวกิจกรรมอะไรที่ทำแล้วจะเจ็บก็หยุดทำซึ่งบางคนก็จะรู้สึกว่ามันเป็นคำแนะนำที่ปฏิบัติตามจริงได้ค่อนข้างยากละกันอีกอันนึงก็คือจะเป็นเรื่องของตัวยาแก้ปวดนะฮะไม่ว่าจะเป็นทั้งยากินยาฉีดสเตียรอยด์ซึ่งพวกนี้เป็นการรักษามาตรฐานตามโรงพยาบาลนะครับถ้าสุดท้ายไม่ไหวจริงๆก็จะเป็นการผ่าตัดนะฮะซึ่งอันนี้เป็นการรักษาทั่วๆไปแต่ว่าการรักษาทางเลือกเนี่ยของเราจะไม่ใช่แบบนั้นละเราคาดหวังว่าคนไข้จะใช้ชีวิตอยู่ได้โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องพึ่งยาแก้ปวดนะครับเรารักษาไปเพื่อให้คนไข้กลับไปทำกิจกรรมที่ชอบได้มากกว่าถามว่าทำไมหลายๆโรงพยาบาลไม่สามารถที่จะรักษาเซลล์บำบัดได้จริงๆโรงพยาบาลเนี่ยมีศักยภาพพอแล้วกันนะฮะแต่ด้วยข้อจำกัดหลายๆอย่างการรักษาด้วยเซลล์บำบัดเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีการดูดเลือดของคนไข้ออกไปก่อนเอาเลือดไปเตรียมแล้วก็ฉีดกลับเข้าไปซึ่งในแต่ละคนเนี่ยอย่างน้อยจะต้องมีสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะฮะในในการเตรียมคนไข้แต่ละคนนะฮะซึ่งในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยคนไข้ในโรงพยาบาลล้นมากอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะทำให้การรักษานี้แพร่หลายเนี่ยค่อนข้างยากละกันเพราะเวลาไปตรวจโรงพยาบาลเนี่ยหลายๆคนจะเคยประสบมาด้วยตัวเองอยู่แล้วคนไข้รอหน้าห้องหลายสิบนะบางโรงพยาบาลเกือบร้อยก็มี สามถึงห้า นาทีเนี่ยต่อหนึ่งคนเต็มที่ละต้องรับยากลับบ้านรับยากลับบ้านเพื่อให้เร็วที่สุดไม่ไหวค่อยอะลงคิวผ่าตัดไว้